สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นเสื้อไหมคะ เสื้อตัวนี้ซื้อมาใหม่ๆเลย แต่ความที่ว่าอยากจะใส่เสื้อเรียบเนียน เอาไปรีด อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าไม่มีปัญหา พอไปพลิกดูด้านหลัง รีดค่ะ รีดไปรีดมา เป็นรูโหว่เลยค่ะ ก็เลยเครียดหนัก เห็นไหมคะ ตรงที่มีโบสีดำนะคะ เป็นรูโหว่เลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ไม่ได้ใช้เสื้อตัวนี้จะทำยังไงดีนะ อันนี้พลิกด้านในให้ดู เย็บค่ะ ใช้มือนี่แหละค่ะ เย็บค่ะ เย็บปิดรู แล้วก็ทำโบสีดำมาปิดตรงด้านนอก เพื่อที่จะให้ปิดรูเสื้อที่รีดไหม้ไป ก็อันนี้เป็นวิธีแก้เสื้ออย่างหนึ่งที่จะสามารถเอามาใช้ได้อีกวิธีหนึ่ง อันนี้โพสให้เห็นเลยนะคะว่าเสื้อตรงโบสีดำนั่นคือรูใหญ่ที่เตารีดรีดไปแล้วมันเป็นรู แต่ว่าเมื่อติดโบไปแล้ว มันทำให้เสื้อนี้เก๋ไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็อีกแล้วค่ะ ถ้าคุณกล้าก็ใส่ได้ แต่ถ้าคุณไม่กล้าก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขเล็กๆน้อยๆในการที่คุณทำอะไรผิดพลาดบนเสื้อผ้าที่คุณยังไม่ได้ใช้ หรือว่าเสื้อผ้าที่คุณโปรด ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้สำหรับตัวดิฉันแล้ว กล้าค่ะ ดิฉันกล้าใส่ค่ะ โอเคนะคะ ใครสนใจ ก็เอาไปใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ